สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ ใบงานที่ 5 นะคะ เรื่องสัดส่วนค่ะ ไปดูคำว่าสัดส่วนกันนะคะว่าหมายความว่าอะไร สัดส่วนคือประโยคที่แสดงการเท่ากันค่ะ ของอัตราส่วน 2 อัตราส่วน หมายความว่าอัตราส่วน 2 อัตราส่วนนี้มันเท่ากันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 จงหาค่าของ m ในสัดส่วน 3 ต่อ 5 เท่ากับ m ต่อ 2.5 วิธีการทำนะคะนักเรียน เราจะเขียนใหม่ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะ 3 ต่อ 5 เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือเศษ3ส่วน5 m ต่อ 2.5 เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนคือเศษ m ส่วน 2.5 ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้หลักการคูณไขว้ค่ะ และจากนั้นก็แก้สมการหาค่า m ค่ะ หลักการคูณไขว้นะคะก็คือนำ 2.5 ขึ้นมาคูณ 3 คุณครูทำสัญลักษณ์ให้ดูนะคะ 2.5 ขึ้นมาคูณ 3 นะคะ ได้เป็น 3 คูณ 2.5 อีกคู่หนึ่งที่คูณไขว้ก็คือ 5 ขึ้นมาคูณกับ m ค่ะ นะคะ เราเลยได้เท่ากับ 5 คูณ m นั่นเอง นะคะ เมื่อเราได้ ใช้หลักการคูณไขว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แก้สมการหาค่า m ค่ะ อยากได้ m กำจัดใครคะ อยากได้ m ก็กำจัด 5 ค่ะ แล้ว 5 ทำอะไรอยู่กับ m คะ 5 คูณอยู่ค่ะ กำจัด 5 โดยการย้ายไปหารค่ะ ฝั่งนี้มี 3 คูณ 2.5 อยู่ ย้าย 5 มาหารค่ะ จากนั้นตัดทอนเนาะ ลงท้ายด้วย 5 แม่ 5 ตัดได้แน่นอนนะคะ จับคู่ตัดทอน เอา 5 กับ 2.5 ตัดทอนกันนะคะ 5 1 5 5 อะไรได้ 2 มีไหม ไม่มีใส่ 0 เจอจุดใส่จุด 5 อะไรได้ 25 5 5 25 ค่ะ เพราะฉะนั้นได้เป็น 0.5 คูณกับ 3 3 คูณกับ 0.5 นะคะ เวลาคูณเอาจุดออก เวลาตอบนับจุดรวมนะคะ การคูณทศนิยมเนาะ 3 คูณ 5 นะคะ เวลาคูณเอาจุดออก 3 คูณกับ 5 ได้ 15 ค่ะ แต่เวลาตอบนะจุดรวม 15 ใส่จุด 1 ตำแหน่ง กลายเป็น 1.5 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเลยได้ค่า m มีค่าเท่ากับ 1.5 เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่าของ m ในข้อนี้คือ 1.5 ค่ะ เราลองไปทำข้อ 1 กันพร้อมๆกันนะคะ ข้อ 1 จงหาค่าตัวแปรในสัดส่วนแต่ละข้อต่อไปนี้ นะคะ ข้อที่ 1 อัตราส่วน x ต่อ 4 เท่ากับ 9 ต่อ 12 เพราะฉะนั้นขั้นแรกค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะ ได้เป็น x ต่อ 4 ได้เป็นเศษ x ส่วน 4 9 ต่อ 12 นะคะ ได้เป็นเศษ 9 ส่วน 12 นะคะ เราเลยได้เท่ากับนะคะ เศษ x ส่วน 4 เท่ากับเศษ 9 ส่วน 12 จากนั้นใช้หลักการคูณไขว้ค่ะ นักเรียนคะ คูณไขว้นะคะ อะไรคู่กันลูก x คูณกับ 12 นะคะ x คูณกับ 12 เราจะไม่ใช้เครื่องหมายคูณเนาะ เพราะ x กับเครื่องหมายคูณเป็นไงลูก หน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ เราเลยใช้วงเล็บแทน เท่ากับ อะไรคูณกันคะ คูณไขว้นะคะ 4 คูณกับ 9 นะคะ เพราะฉะนั้นเราได้เป็น x คูณ 12 เท่ากับ 4 คูณ 9 เมื่อเราใช้หลักการคูณไขว้เสร็จแล้ว เราต้องการหาค่า x ค่ะ เราเลยต้องใช้วิธีการแก้สมการค่ะ อยากได้ x กำจัดใครคะ กำจัด 12 ค่ะ 12 ทำอะไรอยู่กับ x ตัวติดกันแบบนี้ 12 คูณอยู่กับ x ค่ะ คูณอยู่ให้ย้ายไปหารค่ะ ได้เป็น x เท่ากับ 4 คูณ 9 หารด้วย 12 จากนั้นนะคะ ดูนะคะว่าเศษกับส่วนนะคะ ล่างกับบนตัดทอนกันได้ไหม ตัดได้ไหมคะ ได้นะคะ คุณครูจับ 4 กับ 12 ตัดกันนะ 4 1 4 4 3 12เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอะไรตัดกันได้อีกไหม 9 กับ 3 ตัดได้ไหมคะ ได้นะคะ ใช้แม่ 3 3 1 3 3 3 9 ไม่มีอะไรตัดได้แล้วนะคะ ก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลย 1 คูณ 3 ได้ 3 นะคะ ส่วน 1 3 ส่วน 1 มีค่าเท่ากับ 3 เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ 3 นะคะ ดังนั้นค่าของ x คือ 3 นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูข้อที่ 2 กันต่อนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะนักเรียน ขั้นแรก เปลี่ยนอัตราส่วนเขียนใหม่ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะ เพราะฉะนั้น 5 ต่อ x ก็จะกลายเป็นเศษ 5 ส่วน x ค่ะ เท่ากับ 10 ต่อ 26 ก็คือเศษ 10 ส่วน 26 ค่ะ จากนั้นใช้หลักการคูณไขว้ค่ะ อะไรคู่กันลูก 26 คูณกับ 5 ค่ะ x คูณกับ 10 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะข้างหน้าก็จะได้เป็น 5 คูณ 26 เท่ากับ x คูณ 10 ค่ะ จากนั้นแก้สมการหาค่า x นะคะ x คูณอยู่กับ 10 อยากได้ x เดียวค่ะ กำจัดใครคะ กำจัด 10 ค่ะ 10 คูณอยู่กับ x กำจัดโดยการย้ายมาหารนะคะย้ายมาหาร ฝั่งนี้มี5คูณ26 อยู่นะคะ ก็เลยย้ายมาหารเป็นหารด้วย 10 จากนั้นจับคู่ตัดทอน คู่ไหนตัดได้บ้าง บนตัดล่างล่างตัดบนนะลูกนะ 5 กับ 10 ตัดได้นะคะ แม่ 5 5 1 5 5 2 10 ค่ะ มีอะไรตัดกันได้อีก 26 กับ 2 ตัดได้นะคะ 2 1 2 2 1 2 2 3 6 ได้เป็น1คูณ13 ส่วนด้วย 1 เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ 13 ค่ะ ดังนั้นค่าของ x คือ 13 เป็นยังไงคะ พอทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้นักเรียนลองทำข้อ 3 กับข้อ 4 ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาฟังเฉลยค่ะ ข้อ 3 นะคะ ขั้นแรกค่ะ เปลี่ยนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะ 7 ต่อ 8 เป็นเศษ7ส่วน 8 ค่ะ เท่ากับ x ต่อ 32 ก็คือเศษ x ส่วน 32 ค่ะ ต่อไปใช้หลักการคูณไขว้ค่ะ จับคู่เลยค่ะ 7 คูณกับ 32 เท่ากับ 8 คูณกับ x ค่ะ ดังนั้นจะได้ 7 คูณ 32 เท่ากับ 8 คูณ x ค่ะ ขั้นที่ 2 ค่ะ แก้สมการหาค่า x อยากได้ x กำจัดใครคะ กำจัด 8 8 คูณอยู่ย้ายมาหารค่ะ นักเรียนขามีอะไรตัดทอนกันได้ไหมคะ บนตัดล่าง มีไหมคะ 8 กับ 32 ถูกไหม 8 1 8 นักเรียนลองตัดเองดูนะคะ 8 4 32 ได้เท่าไหร่แล้วเอาไปคูณ 7 นะคะ แล้วเราจะได้คำตอบของค่า x ออกมาค่ะ นักเรียนคิดเองนะคะ ข้อนี้ไปต่อข้อที่ 4 กันค่ะ 11 ต่อ 17 นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนคือเศษ 11 ส่วน 17 22 ต่อ x ค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนคือเศษ 22 ส่วน x ค่ะ จากนั้นคูณไขว้ค่ะ ได้อะไรคะ อะไรคู่กัน 11 คูณ x ค่ะ เท่ากับไวไปนะคะ เท่ากับ 17 คูณ 22 ค่ะ จากนั้นนะคะแก้สมการหาค่า x อยากได้ x 11 คูณอยู่กับ x ย้าย 11 ไปหารค่ะ จับคู่ตัดทอนได้ไหมคะ ถ้าได้จับคู่ตัดทอนเลยนะคะ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็หาค่า x ออกมาค่ะ นักเรียนลองหาเองนะคะ ส่วนข้อ 5 และข้อ 6 นะคะ ให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองค่ะ ถ้าเป็นทศนิยมนะคะ เวลาคูณเอาจุดออก เวลาตอบนับจุดรวม แค่นี้เองนะคะ ต่อไปค่ะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ เป็นใบงานที่ 5 หน้าที่ 10 ค่ะ ไปดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ จงหาค่า m ในสัดส่วนเศษ6ส่วน7เท่ากับเศษ30ส่วน m โอ้ข้อนี้ง่ายเลยใช่ไหมคะ อยากได้ m ค่ะ แล้วอัตราส่วนหรือสัดส่วนในข้อนี้ก็เป็นรูปเศษส่วนแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้หลักการคูณไขว้ได้เลยค่ะ อะไรคูณกันได้บ้างคะ คูณไขว้6คูณกับ m ค่ะ 7คูณกับ30ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใช้หลักการคูณไขว้ได้เป็น6คูณ m เท่ากับ7คูณ30ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แก้สมการค่ะ อยากได้ m กำจัดใครคะ กำจัด6นะคะ6คูณอยู่ ย้ายไปหารค่ะ จากนั้นจับคู่ตัดทอนมีไหมคะ เศษกับส่วน อะไรตัดกันได้6กับ30ถูกไหม6 1 6 6 5 30ค่ะ เหลือ7คูณ5ส่วนด้วย1 7คูณ5เท่ากับ35ค่ะ m เท่ากับ35ส่วน1หรือมีค่าเท่ากับ35ค่ะ ตอบได้เลยนะคะ ดังนั้นค่าของ m ก็คือ35ค่ะ เป็นยังไงคะ เหมือนกับใบงานหน้าแรกเลยนะคะต่อไปนะคะเรามาลองทำพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ เศษ x ส่วน24เท่ากับเศษ6ส่วน8ค่ะ คูณไขว้ค่ะ ได้เป็น x คูณ8เท่ากับ24คูณ6ค่ะ จากนั้นหาค่า x ค่ะ แก้สมการหาค่า x กำจัด8ค่ะ8คูณ u ย้ายมาหารค่ะ เหมือนเดิมค่ะนักเรียน ถ้ามีคู่ไหนตัดได้ตัดทอนเลยนะคะ8 1 8 8 3 24ค่ะ เพราะฉะนั้นเหลือ3คูณกับ6ส่วนด้วย1นะคะ3คูณ6เท่ากับ24 3 6 18ค่ะ18ส่วน1นะคะ ก็ได้เท่ากับ18ค่ะ ดังนั้นค่าของ x คือ18ค่ะ ข้อที่2นะคะ ใช้หลักการคูณไขว้เลยค่ะ จะได้27คูณ5เท่ากับ x คูณ3ค่ะ จากนั้นนะคะ แก้สมการหาค่า x ค่ะกำจัด 3 ค่ะ 3 คูณอยู่กับ x กำจัดโดยการย้ายมันมาหารค่ะ คูณอยู่ย้ายมาหารนะคะ ได้เป็น 27 คูณ 5 หารด้วย 3 ค่ะ เท่ากับ x จากนั้นนะคะ มีอะไรตัดทอนกันได้ไหม 27 กับ 3 นะคะ ใช้แม่ 3 ตัดนะ 3 1 3 3 9 27 เหลืออะไรคูณกันคะ เหลือ 9 คูณ 5 ค่ะ 9 5 45 ค่ะ ได้เป็น 45 เท่ากับ x นะคะ ดังนั้นค่าของ x คือ 45 ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อีก 2 ข้อให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองค่ะ ใครสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ